เคยลองนึกภาพตามกันดูไหมครับ ว่าการเดินทางไปเป็นอาสาสมัคร ในเมืองที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วก็คนอีกนับร้อยไปตลอดกาลได้ยังไง นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ที่ขอนแก่น เมืองที่ถือว่าเติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากจุดเล็กๆ เลยครับ คือความตั้งใจดีของคุณเจสันอาร์เชอร์ชิล แต่ว่านะ ในเวลาไม่นาน เขาก็ค้นพบภารกิจที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วนั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้เงาความเจริญของเมืองใหญ่ ๆ และที่สำคัญ มันทำให้เราเห็นว่าพลังของคนเพียงคนเดียวเนี่ยสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง
เอาละครับ เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
เรื่องมันเริ่มขึ้นในปีพศ 2553 นะครับ ตอนที่คุณเจสันเดินทางมาที่ประเทศไทยในฐานะอาสาสมัครคนหนึ่ง แรก ๆ เลยเนี่ยเขาก็ทำงานทั่วไปในสถานสงเคราะห์เด็กนี่แหละครับทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ทำความสะอาดไปจนถึงเป็นพี่เลี้ยง แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันคือตอนที่เขาถูกส่งตัวมาที่ขอนแก่น ที่นั่นเองครับที่ทำให้เขาได้เห็นความจริงบางอย่างที่น่ากังวลมากๆ คือพอเยาวชนเหล่านี้โตขึ้น แล้วต้องออกจากสถานสงเคราะห์ไป พวกเขากลับไม่มีที่ไป ต้องออกไปเผชิญโลกที่มันโหดร้ายด้วยตัวคนเดียว
และปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่มันหยั่งรากลึกอยู่ในสภาพแวดล้อมของเมืองขอนแก่นเอง ซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความแตกต่างอย่างสุดขั้วเลย
คือความน่าสนใจของขอนแก่นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ภาพที่มันตัดกันอย่างชัดเจนเลย ด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โห เราจะเห็นความเป็นมหานครแห่งอีสานเลยนะ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ มีมหาวิทยาลัยชั้นนำโรงพยาบาลก็ทันสมัยมาก แต่อีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ความเจริญพวกนั้น ก็คือความเหลื่อมล้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มีกลุ่มคนเปราะบาง มีคนไร้สัญชาติที่เหมือนกับว่าถูกมองข้ามไปจากการพัฒนาทั้งหมด
แล้วพอเห็นเลขหนึ่งแบบนี้อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับคำตอบก็คือคนคนเดียวครับ ใช่แล้ว คุณเจสันคนเดียวเลย ที่ต้องรับมือกับเคสความช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน และพอปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่คนคนเดียวจะรับไหว เขาก็รู้เลยครับว่า ต้องทำอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นแล้ว และจากความท้าทายที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับ ที่นำไปสู่การสร้างทางออกในรูปแบบใหม่ ซึ่งมันเกิดจากประสบการณ์ตรงของคุณเจสันเองเลย
และนั่นก็คือจุดกำเนิดของมูลนิธิคาสเคดครับ ซึ่งมาพร้อมกับหลักการที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือไม่ได้มาเพื่อเป็นผู้นำนะครับ แต่ขอเป็นแค่ผู้สนับสนุน เพื่อให้ชุมชนแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยตัวเอง
หัวใจสำคัญของปรัชญานี้เขาเรียกว่า community advocacy หรือว่าการสนับสนุนจากชุมชน ซึ่งมันตั้งอยู่บนความเชื่อที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยนะ คือเชื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของปัญหาเองนั่นแหละ ควรจะเป็นคนนำในการหาทางแก้ไข ไม่ใช่ให้คนนอกเข้าไปชี้นำ
แม้แต่ชื่อ CASC เองก็สะท้อนภารกิจทั้งหมดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ C Community ที่แปลว่าชุมชน A Advocacy คือการสนับสนุน S Support for คือเพื่อ C Care and Development หรือก็คือการดูแลและพัฒนานั่นเองครับ
และนี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด คุณเจสันย้ำเลยว่าคือการมอบเครื่องมือให้กับเจ้าของปัญหา เพื่อให้พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่า authenticity of voice หรือก็คือเสียงที่แท้จริงของตัวเอง ที่จะใช้เล่าเรื่องราวและขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงได้
แล้วปรัชญาที่ว่ามานี้มันสร้างผลกระทบอะไรได้บ้าง เรามาลองดูกันครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผู้คนเริ่มมองเมืองนี้ผ่านสายตาที่เปลี่ยนไป
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองของนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่ง คือตอนแรกเลยนะ ก่อนที่จะมาฝึกงานที่นี่ เขามองว่าคนไร้บ้านคืออันตรายต่อสังคม แต่หลังจากที่ได้ลงพื้นที่ได้พูดคุยได้เข้าใจปัญหาจริง ๆ โอ้โห มุมมองเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ กลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้คือผู้ที่ต้องการโอกาสเท่านั้นเอง
และแค่การเปลี่ยนมุมมองเนี่ยแหละครับ ที่นำไปสู่การลงมือทำที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ ลองมาฟังเรื่องราวนี้กันครับ
มีเคสของคุณยายท่านหนึ่งครับ ท่านอาศัยอยู่ในขอนแก่นมานานมากแล้วนะ แต่ว่าท่านไม่มีสัญชาติ ปัญหาก็คือพอไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างการรักษาพยาบาลก็เข้าไม่ถึงเลยครับ ต้องจ่ายค่ารักษาเต็มจำนวนทุกครั้ง มูลนิธิคาสเคดก็เลยเข้ามาช่วยเป็นตัวกลาง ประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่ค่อนข้างซับซ้อน จนในที่สุด คุณยายก็ได้รับสถานะทางกฎหมาย แล้วก็ได้เข้าถึงสิทธิที่จำเป็นต่อชีวิต นี่คือภาพที่ชัดที่สุดเลยครับ ของการทำงานที่สร้างผลกระทบอย่างแท้จริง
และภารกิจในการมอบเสียงให้กับผู้ที่ไม่มีเสียงนี้ ก็ยังคงดำเนินต่อไปในอีกหลาย ๆ รูปแบบเลยครับ
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมูลนิธิได้สร้างเครือข่ายความช่วยเหลือที่แข็งแกร่งขึ้นมาก ไม่ว่าจะการร่วมมือกับบ้านโฮมแสนสุขเพื่อคนไร้บ้าน การทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV การเปิดจุด drop in ทุกสัปดาห์ ไปจนถึงการสร้างนักพัฒนารุ่นใหม่ ผ่านโครงการนักศึกษาฝึกงานด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้มันบอกเราอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ครับว่า การทำงานของคาสเคดไม่ใช่แค่การให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้า แต่เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการสร้างพื้นที่สร้างเวที เพื่อให้เสียงของคนที่ไม่เคยถูกได้ยิน ได้มีโอกาสพูดออกมาครับ
แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อกันนะครับว่า แล้วในชุมชนของเราเองล่ะ มีเรื่องราวของใครอีกบ้างไหม ที่ยังคงซ่อนอยู่ และกำลังรอคอยที่จะถูกรับฟังเหมือนกัน